ที่จีนมีครอบครัวหนึ่งจัดงานเลี้ยงที่บ้านเชิญแขก สองร้อย กว่าคนแต่ไม่มีใครมาเลยที่แท้ชาวบ้านรู้ทันงานเลี้ยงคือกับดักกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในโซเชียลของจีนนะคะคือมีครอบครัวหนึ่งที่จัดงานเลี้ยงที่บ้านเชิญแขก สองร้อย กว่าคนซึ่งในวันงานนะคะบรรยากาศที่บ้านหลังนั้นก็เต็มไปด้วยโต๊ะจีนและแสงไฟระยิบระยับแต่ถึงเวลางานนะคะดันไม่มีใครมาแม้แต่คนเดียวพอชาวบ้านเขารู้ข่าวนะคะก็พากันเล่าต่อๆกันมาแล้วก็มีคนเอามาแชร์ลงโซเชียลแล้วก็มีคนไปเม้นถามจึงได้คำตอบจากคนในหมู่บ้านมาว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้เคยจัดงานเลี้ยงมาแล้วนะคะแต่แทนที่จะเป็นงานเลี้ยงจริงๆมันกลับเป็นโอกาสทำให้เจ้าของบ้านเก็บเงินและของขวัญจากชาวบ้านคนอื่นเพราะทุกครั้งที่เชิญทุกคนก็จะต้องนำซองแดงหรือว่าของขวัญมาให้ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมที่ทำตามกันมาอยู่แล้วนะคะแต่ปัญหาก็คือบ้านหลังเนี้ยเขาเริ่มจัดงานบ่อยเกินไปหรือมองจุดประสงค์ออกนะคะว่าที่บ้านหลังเนี้ยจัดงานบ่อยเพราะต้องการซองแดงหรือว่าของขวัญแล้วอีกอย่างเขาก็เน้นเก็บเงินมากกว่าการเลี้ยงขอบคุณจริงๆพอถึงงานคราวนี้นะคะชาวบ้านรู้ทันแล้วก็เลยไม่ไปไม่มีใครอยากเป็นตู้ เอ ที เอ็ม อีกต่อไปทำให้งานวันนั้นนะคะไม่มีแขกสักคนค่ะ